สนับสนุนโดย
หลังจากที่พรก.เงินกู้1ล้านล้านผ่านสภา รัฐบาลได้จัดสรรเอาไปใช้ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 จำนวน 45,000 ล้านบาท และนำไปใช้เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ ทั้งอาชีพอิสระ เกษตรกร กลุ่มเปราะบาง 555,000 ล้านบาท และเมื่อปัญหาไวรัสคลี่คลาย จึงได้เวลาเหมาะสมนะครับ ที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากด้วยเงิน 4 แสนล้านบาท ขณะที่หลายหน่วยงานเสนอของงบเกินเป้าหมาย 4 แสนล้านบาทเท่าตัวแล้วขณะนี้ เมื่อกลั่นกรองแล้ว เตรียมเสนอครม.ช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ เพื่อเร่งให้เม็ดเงินหมุนเวียนออกสู่ระบบไตรมาส 3 ไปพร้อมๆกับมาตรการกระตุ้นการบริโภคและการท่องเที่ยวครับ
ก็ขอให้เร่งพิจารณาที่ไม่มีคุณภาพไม่ต้องให้ ให้ที่ที่มีคุณภาพ เงินไม่หมดไม่เป็นไร เพราะว่าเงินเหล่านั้นเราสามารถปรับเป็นเงินเยียวยาชาวบ้านได้ในภายหลัง สภาพัฒน์เองเขามีโครงการของเขาเอง ในการพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้ว ฉะนั้นเป็นโครงการใหญ่ของเขาเลย เพื่อรองรับในสิ่งเหล่านี้ และเมื่อรวมกับโครงการของกระทรวงต่างๆหน่วยงานต่างๆ ก็เชื่อว่าภายใน3เดือนหรือไตรมาส3เนี่ยที่จะถึงเนี่ย เงินเม็ดเงินจะลงไปหล่อเลี้ยงได้ พอสมควร
ด้านสภาพัฒน์ขอย้ำให้ทุกหน่วยงานทั้งองค์กรหน่วยงานท้องถิ่นสหกรณ์วิสาหกิจชุมชน กลุ่มประชาชน เสนอแผนลงทุนเข้ามาให้พิจารณา โดยต้องตอบโจทย์ความต้องการของชุมชน เสนอโดยชาวบ้านผู้มีส่วนร่วม เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเกษตรอัจฉริยะ เกษตรแปลงใหญ่ เกษตรทฤษฎีใหม่ การท่องเที่ยวชุมชน และการตลาดออนไลน์ครับ
การใช้เงินกู้นี้จะต้องก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาอย่างยั่งยืน ที่เราคุยกันว่าจะใช้เงินก้อนนี้เป็นหัวเชื้อนะครับ เป็นเหมือนกับ seed money นั่นก็คืออย่างที่เราได้คุยกันนะครับ ว่าเงินส่วนหนึ่งก็จะลงไปในระดับเศรษฐกิจฐานราก เศรษฐกิจชุมชน แต่ถ้าส่วนที่จะเน้นเรื่องการเจริญเติบโต ก็จะไปลงในส่วนที่เป็นเกษตรมูลค่าสูงนะครับ แล้วก็เป็นท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ โครงการนั้นก็จะต้องตอบโจทย์ในเรื่องของความคุ้มค่าทำแล้วประชาชนได้อะไร แล้วก็อนุมัติเท่าที่จำเป็น ไม่จำเป็นที่จะต้องครบ 4 แสนล้านทำแล้วก็จะต้องเกิดผลสัมฤทธิ์ ตรวจวัดได้นะครับ ตอบสนองความต้องการของประชาชน แล้วก็มีกลไกในการตรวจสอบ
หน่วยงานใดที่เสนอแผนลงทุนไม่ทัน ยังเปิดให้เสนอรอบ 2 อีกครั้งนะครับ วันที่ 9 กรกฎาคมนี้ เพื่อให้สหกรณ์วิสาหกิจชุมชน ได้เสนอแผนที่ชุมชนต้องการพัฒนาท้องถิ่น เพื่อความโปร่งใส จึงได้เชิญ UN และกรรมาธิการชุดต่างๆของสภา มาร่วมทำงานตรวจสอบติดตามประเมินผล ติดตามความคืบหน้าผ่านเว็บไซต์ thaiminesdc.go.th
เราเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน ฉะนั้นข้อเสนอต่างๆต้องผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนมาแล้ว เรามีกระบวนการตัดสินใจตั้งแต่ระดับจังหวัด คณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการนั้น ก็ประกอบด้วยผู้แทนของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคท้องถิ่น ภาคประชาชน ให้ประชาชนทุกภาคส่วนในระดับพื้นที่ที่จังหวัด ซึ่งรู้สถานการณ์ของจังหวัดในพื้นที่ของตัวเองดีกว่าคนอื่นนะครับ ช่วยทำการพิจารณากลั่นกรองขึ้นมา ฉะนั้นข้อมูลของเราทั้งหมด หลังจากที่โครงการผ่านคณะรัฐมนตรีอนุมัติเป็นโครงการฉบับสมบูรณ์แล้ว ก็จะเปิดเผยข้อมูลตรงนี้อยู่ในระบบไทยมีของเราอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถ เข้าถึงแล้วก็ตรวจสอบตัวโครงการได้
ช่วงหน้าไปติดตามดูตัวอย่างการเสนอแผนลงทุนพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากจากกรมธนารักษ์ที่ร่วมกับกองทุนหมู่บ้าน พักสักครู่เดียวครับ ท่าข้าวกำนันทรงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์กรมเจ้าท่าไม่ได้ใช้ประโยชน์ถูกปล่อยทิ้งร้างมาเป็นเวลานานนะครับ กรมธนารักษ์จึงเตรียมนำกลับมาพัฒนาเชิงพาณิชย์รองรับนโยบายรัฐหวังสร้างเป็นศูนย์กระจายสินค้าภาคเหนือตอนล่างเชื่อมโยงสินค้าชุมชน SME ออกสู่ภูมิภาคต่างๆครับ
จากที่ผมไปลงพื้นที่มาเมื่อที่แล้วก็จะเห็นว่าท่านี้เนี่ยจริงๆมีเนื้อที่เยอะมากประมาณ 411 ไร่นะครับ จริงๆถ้าดูจากการใช้งานก็เสียดาย เพราะว่าพื้นที่นี้ปล่อยร้างมาหลายปีเหมือนกันนะครับ ซึ่งดูจากสภาพที่นี้ก็อยู่ในเมืองด้วย แล้วก็ติดแม่น้ำเจ้าพระยาทำเลดีมากนะครับ ก็คิดว่าตรงนี้น่าจะนำพื้นที่อันนี้มาใช้ประโยชน์ ไม่ว่าเชิงพาณิชย์เชิงสังคม หรือว่า พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรต่างๆ ผมว่าทำได้หมดนะครับ ถ้าดูจากชายขอบของพื้นที่ตรงนี้มันมีทั้งรถไฟรางคู่ แล้วก็มีรางรถไฟเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะใช้ ประโยชน์ตรงนี้ ได้มากครับ
คือเป็นทำเลที่เหมาะไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งกระจายสินค้าอะไรเหมาะ
ที่เหมาะครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ขณะที่การขอคืนพื้นที่และสิ่งปลูกสร้างเนื้อที่ 370 ไร่เพื่อนำที่ดินมาบริหารจัดการให้ภาครัฐนำไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุดอีกหลายด้านหวังให้ที่นี่เป็นอีกโครงการหนึ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากเพื่อให้ฟื้นตัวจากปัญหาโควิด -19 ครับ
ผมไปดูแล้วก็ที่เราเปิดโครงการไปแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่เหมือนกัน อันนี้เพียงแต่มาต่อยอดนะครับแล้วก็ทำอะไรร่วมกันนะครับ อย่างเช่นศูนย์กระจายสินค้าที่เราจะทำที่สมุทรปราการก็เช่นเดียวกัน อันนั้นก็สามารถกองทุนหมู่บ้านเข้ามาช่วยบริหารจัดการได้ นะครับ หรือที่เราจะทำโครงการปลูกป่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็เตรียมพื้นที่ไว้ให้แล้ว ซึ่งเราก็บอกว่าโครงการปลูกป่าเนี่ยถ้ากองทุนหมู่บ้านเนี่ยเข้ามาเช่า นะครับทรัพย์สินในอนาคตเนี่ย ที่ปลูกไม้มีค่าก็จะเป็นทรัพย์สินของกองทุนหมู่บ้าน และที่สำคัญเนี่ย พื้นที่อย่างปลูกป่าเนี่ยทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตได้นะครับเพราะพื้นที่เรามีพอสมควรนะครับ
การนำพื้นที่รกร้างกลับมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ดูแลชุมชน และผู้ประกอบการ หลังปัญหาโควิด -19 คลี่คลายลง มีเรื่องดีๆแบบนี้ ชีวิตง่ายขึ้นเยอะครับ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยนะครับ สามารถส่งคำถามมาได้ที่ Facebook ของรายการเรื่องง่ายใกล้ตัว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ